สวัสดีค่ำๆวันเสาร์นะครับ ทักทายพ่อเต้ด้วยนะครับ ซาบะนะครับ วันนี้น้องก็เหมือนเดิมนะครับ สบายดีครับ ออกจากห้องมาได้ก็อ้อนเลยฮะ หืม แต่พ่อเต้ก็กลับแล้วนะลูกอาทิตย์หน้า ใกล้แล้ววันเสาร์แล้ว ถ่ายติดรองเท้าด้วยอะไรด้วยอาจจะขออภัยนะครับ พอดีนั่งอยู่กับพื้นนั่งเล่นกับน้องอยู่ หืม โอเค ซาบะก็โอเคดีครับ ทานได้นะครับ ทานอาหารได้กับถ่ายปกติครับ หืม <laughs> อืม สวัสดีครับพ่อเต้หน่อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพ่อเต้ <laughs> โอเค ซาบะสบายดีนะครับ